สวัสดีค่ะ เวลาเราจะโพสต์ใน เพจของเรานะคะ แล้วก็เทคนิคนิดนึง แล้วก็เข้าไปที่ Indeem Thailand นะคะ เราสามารถไป Copy ที่นั่นนะ แล้วก็มาทำของมาโพสต์ใน เพจของเราได้นะคะ หรือจะมาเอาของชนิก็ได้นะ ชื่อของเพจของชนิคือ Indeem ธุรกิจออนไลน์โปรเจกต์เงินล้านนะคะ เข้าไปนะวิธีการทำนะคะ จะไปเอา อะไรดีนะ ก็ไปเลือกดูนะคะ วิธีโพสต์เราโพสต์สลับกันเด้อ โพสต์ สินค้า โพสต์ ทีมผู้บริหาร ความน่าเชื่อถือของ บริษัทกับ ผู้บริหารโรงงาน ออฟฟิศหรือ ผู้บริหารไปออกรายการต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็น สินค้าหลากหลายไม่เฉพาะแค่อินดีมนะ อย่างอื่นก็มี หรือไม่ก็เราโพสต์ที่ แสดงความยินดีกับคนที่เขาได้รับตำแหน่งก็คือคนได้ตำแหน่งจริง คนได้ รับเงินเดือนจริง เพราะว่าคนเขาจะเข้ามาดูนะ ในเพจของเรานะเขาจะมาแอบส่องนะคะ นี่ไง SME คืออะไร เราอยากได้นี้ใช่ไหม เวลาเราเขียนคอนเทนต์นะคะ เนี่ย ดูเขาว่าเขาเขียนคอนเทนต์ยังไงเขาจะเขียนเป็นวรรคเป็นวรรคเป็นวรรคเห็นไหม คือจะอ่านง่ายถ้าเราไปเขียนพลึดเดียวอ่ะไม่มีใครอ่านหรอกเพราะว่า คนไทยขี้เกียจอ่านนะคะ คัดลอกนะคะ โอเคแค่นี้นะ แล้วก็เอาไปวาง ในเพจของเราสร้างโพสต์นะคะ กด แตะนะคะแล้วก็วางเห็นไหมมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอา รูปนี่คือเรา บันทึกไว้แล้ว ไง SME คืออะไรนะคะ เห็นไหมเราก็มาเช็ค โอเค ถ้าเราจะเอา Indeem Project ออกก็เอาออกแล้วก็ใส่ลิงก์ไลน์ของตัวเองหรือ เว็บไซต์ก็ได้ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร นะคะ เพราะว่ามันเป็นเพจเราทำให้เขาดูเฉยๆ แล้วเพจนี้ก็คือเหมือนเป็นของบริษัทอะไรเงี้ย ของแอดมิน เหมือนให้เขาเข้ามา ศึกษารายละเอียดนะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดดำเนินการต่อเผยแพร่นะคะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เห็นไหม เราบางทีเราไม่ต้องเขียนอะไรเยอะหรือเราจะมาเขียนพลิกแพลงเอาก็ได้ adapt เอานะคะ นี่แหละ ก็ประมาณนี้นะคะในการโพสต์เนาะ